สาวโพสต์คลิปชี้แจงหลังซื้อ iPad มาได้ในราคาศูนย์บาทจริงคุณผู้ชมครับ ล่าสุดผมเพิ่งไปเจอคลิปหนึ่งมาเนี่ยฮะ
แอป Amaze ซื้อของได้ในราคาศูนย์บาท ไม่ว่าจะเป็นซาลาเปา หรือแม้แต่จะเป็น iPad
คือในคลิปเองเนี่ยผู้หญิงคนนี้เขาได้มีการพูดถึงแอปแอปหนึ่งที่ถ้ามีไว้ในโทรศัพท์เนี่ยก็จะเหมือนมีตัวช่วยในการซื้อของของเราให้มันง่ายขึ้น นี่ผมเห็นสินค้าในแอปแม้กระทั่ง iStudio อย่าง iPhone iPad ก็ราคาศูนย์บาทได้ แว็บแรกคือคิดว่าทรงเนี้ยมิจจี้แน่ๆ แต่พอผมไปดูไปศึกษาข้อมูลมาอีกทีเนี่ยคือเหมือนแอปเนี้ยเขาเป็นแอปรวบรวม point คะแนนสะสมต่างๆ เนี่ยฮะแค่ดาวน์โหลดแอป Amaze ใน App Store หรือว่า Play Store แอปนี้แอปเดียวเรียกว่าบรรลุเลยก็ว่าได้ว่าผมจะเอาพวกแต้มจากแอปดังไปทำอะไร จนนี้ผมเองก็เพิ่งจะลองสั่งของจากโลตัสมาเนี่ยฮะคือมีทั้ง Lotus Daily ส่วนลด ยี่สิบ บาท แค่สั่งซื้อขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า บาท แล้วในแอปเนี่ยเขายังมีคูปองส่วนลดกับสิทธิพิเศษอีกเพียบมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น บาท คือคุ้มอ่ะนี่ผมพูดจริงๆเลยนะ ผมไม่เสียเงินสักบาท จากคนที่แทบจะไม่เคยใช้แต้มบัตรหรือ point สะสมเลย นี่ผมว่ามันคุ้มมากๆเลยนะฮะ ใครจะไปเชื่อว่าของฟรีมันจะมีจริงๆ แค่ได้รวม point บัตรต่างๆ เอามา mix กันแล้วใช้อย่างคุ้มค่า หรือถ้าใครที่ point ยังน้อยอยู่ก็เอามาใช้ร่วมกับ True Money เงินสดบัตรเครดิต เพื่อจ่ายซื้อของกินหรือของใช้เพิ่มเติมก็ยังได้ ทั้งง่ายทั้งสะดวกแถมส่งฟรีทันทีภายใน หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง นี่ผมสั่งไปยังไม่ถึง ยี่สิบ นาทีก็มาส่งแล้วไวมาก เอาใช้คะแนนบัตรเครดิตหรือ point สะสมร้านดังยังไงให้คุ้มแบบผม ต้องใช้กับแอปกระเป๋ารวม point ชั้นนำใช้แทนตังสั่งร้านดังได้ทันทีที่ Amaze Super App กันด้วยนะครับ